ครับวันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีการเล่นเกม นักท่องฝันภายใน หก นาทีนะครับผมซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าเป็นปาร์ตี้เกมครับเล่นได้ตั้งแต่ สี่ถึงสิบ คนนะครับผม เกมนี้ครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเล่นกับกลุ่มเพื่อนเล่นกับแฟนเล่นกับครอบครัวสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผมซึ่งธีมเกมนี้มันคือการที่เรากำลังหลับฝันกันอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีทูตต่างๆนะครับที่อยู่ในเกมเนี่ยมาคอยป่วนเราขณะที่เรากำลังนอน ตื่นมาครับผมเราจำเป็นที่จะต้องทวนความฝันนึกให้ได้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเมื่อคืนนี้จะวิธีการเล่นและวิธี set up เกมนี้จะเป็นยังไงผมเดี๋ยวตามไปดูในคลิปได้เลย
โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการ set up นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าแต่ละใบคืออะไรนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการ์ดความฝันนะครับผม อันนี้แต่ละอันนะก็จะเป็นการ์ดบทบาทตัวละครนะครับผมที่ ที่เราได้ไป ซึ่งวิธีการ ดูครับก็มันก็จะมีชื่อบอกอยู่ข้างล่างก็คือมีอา Boogeyman อ่ะมี Fairy แล้วก็มี Sandman มีสามบทบาท แล้วก็มีนักท่องฝันอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่บทบาท ซึ่งแต่ละบทบาทต้องทำหน้าที่อะไรฮะเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนึงนะครับผมต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาครับนาฬิกาทรายเอาไว้จับเวลาสำหรับ แต่ละค่ำคืนของนักท่องฝันนะครับผมและสุดท้ายครับผมก็จะมีนี่เป็นผ้าปิดตาครับสำสำหรับให้นักท่องฝันครับปิดตาไว้จะได้ไม่เห็นคำใบ้ต่างๆ ตรงนี้นะครับผม อ่าต่อมาวิธี set up ครับผมก็คือเราจะสุ่มแจกนะฮะแจกเอ่อการ์ดบทบาทเนี่ยให้แต่ละผู้เล่นนะครับผมซึ่งพอแจกแล้วเนี่ยคนที่เป็นนักท่องฝันก็ต้องแจกให้ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องเปิดดูว่ามันคืออะไร อ่า ส่วนจำนวนในการแจกนะครับก็คือมันจะมีแต่ละผู้เล่นอยู่นะฮะในคู่มือจะมีบอกอยู่ว่าต้องแจก Fairy มี Boogeyman มีอะไรเท่าไหร่จำนวนกี่คนนะครับผมอันนี้ก็ เวลาเล่นกี่คนก็ไปสามารถดูในคู่มือได้นะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เราแจกการ์ด บทบาทให้แต่ละผู้เล่นนะครับให้แต่ละผู้เล่นดูนะครับแล้วก็ดูว่าเราจะต้องทำหน้าที่อะไรนะครับผม หลังจากที่เราแจกครบปุ๊บ นักท่องฝันปิดตาแล้วก็คว่ำนาฬิกาซ้ายเลยครับผมเป็นการจับเวลาในค่ำคืนนี้ อ่ะ flow ในการเล่นนะครับมันจะมีในเกมนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสอง phase นะครับก็คือจะมี phase กลางคืนแล้วก็ phase กลางวัน สำหรับ phase กลางคืนนะครับผมก็คือ ให้ทุกคนนะครับเริ่มใบ้เริ่มใบ้คำของตัวเองสมมติตอนนี้ผมเป็น นักท่องฝันอยู่แต่ละคนนะครับก็ให้เริ่มใบ้ครับผมว่าตัวเองเนี่ย เอ่อเห็นคำอะไรที่อยู่ข้างบนอ่ะสมมติเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งแต่ละทูตนะครับจะใบ้ต่างกันยังไงนะคือเออคือคนที่เป็น Fairy นะครับต้องพยายามใบ้ให้นักท่องฝันทายถูกว่าคำคำนี้คืออะไร Boogeyman นะครับต้องใบ้ยังไงก็ได้ให้นักท่องฝันทายผิดครับผม ส่วน Sandman ก็คือพยายามใบ้ให้ทั้งที่ถูกแล้วก็ที่ผิดนะครับมามันเท่าๆกัน ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นการได้คะแนนของแต่ละคนไปเลย อ่าส่วนนักท่องฝันนะครับก็คือจะได้คะแนนจากการที่เราทายถูกมากมากน้อยแค่ไหนอ่ะสมมุติว่า เริ่มเล่นจริงๆครับสมมุติว่าอ่ะเป็นคำว่าถุงนะ Boogeyman ก็ต้องใบ้เป็นคำคำหนึ่งนะครับซึ่งห้ามที่ห้ามมีคำที่มันเกี่ยวกับคำว่าถุงอันนี้อยู่ อาจจะแบบว่าใบ้แบบว่าเออเอาไว้ใส่ของอะไรอย่างงี้ Sandman ก็เลือกครับว่าจะใบ้ว่าอะไรอ่ะ Fairy เลือกว่าใบ้ว่าอะไร หลังจากใบ้เสร็จปุ๊บก็ดูครับว่า นักท่องฝันเนี่ยทายถูกหรือผิด ซึ่งถ้าสมมุติว่า หลังจากตอบไปแล้วครับนักท่องฝันมีสิทธิ์ตอบแค่ครั้งเดียว ถ้าสมมติตอบแล้วครับเราจะไม่เฉลยนะครับผมว่า สิ่งที่นักท่องฝันพูดเนี่ยมันถูกหรือผิดอ่ะสมมุติว่า ตอบไปปุ๊บอ่ะอาจจะตอบว่าอ่ะถุงถ้าเกิดสมมติถูกนะครับเราจะเอาไว้ ทางนี้ครับผมฝั่งที่มันเป็นสีเหลือง ส่วนถ้าเกิดตอบผิดนะครับเราจะเอาไว้ฝั่งที่มันเป็นสีฟ้านะครับผมก็เล่นไปเรื่อยครับจนกว่านาฬิกาทรายนี้จะหมดเวลานะครับผม หลังจากนาฬิกาทรายนี้หมดเวลา ก็คือนักท่องนักท่องฝันจะตื่นขึ้นมาครับแต่ว่าก่อนที่จะเปิดผ้าเปิดตาขึ้นมาฮะ เราจะให้นักท่องฝันครับทำการทวนว่า ตัวเองอ่ะได้ฝันอะไรไปบ้างในเมื่อคืนนะครับผมก็อาจจะทวนแบบว่า เออเวลาทวนครับอยากจะแนะนำว่าให้ทวนแบบว่ามันให้มันเป็น เนื้อเรื่องนะครับสมมติว่าเอ่อ อาจจะเป็นประมาณว่าเอ่อเมื่อคืนฉันฝันว่า ฉันไปซื้อถุงถุงผ้ามาอันนึงเพื่อที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ไม้กวาดซึ่งอาจจะแบบว่า เอ่อสามารถทายแบบสุ่มๆครับโดยที่ให้มันมากกว่าการ์ดที่มีตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่านักท่องฝันเนี่ย จะได้คะแนนจาก การ์ดที่เราทายถูกเป็นเป็นคะแนนโบนัสครับผม ยิ่งทายถูกเยอะเท่าไหร่นักท่องฝันก็ยิ่งได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม ในส่วนของการจบเกมนะครับก็คือเราจะเล่นหนึ่งคนครับจะเล่นให้ครบสองเฟสก็คือมีเฟสกลางคืนนะครับเฟสกลางคืนก็คือใบ้คำนะครับผม แล้วก็เฟสกลางวันนะครับก็คือทวนความฝันที่เกิดขึ้นไปในเมื่อคืนนะครับผมเมื่อจบอย่างนี้เราจะนับว่าจบหนึ่งรอบเล็กนะครับซึ่งเกมจะจบก็ต่อเมื่อทุกคนได้เป็นนักท่องฝันก็คือปิดตาครบทุกคนเมื่อไหร่เกมก็จะจบนะครับแล้วเราก็จะมานับแต้มรวมจากการที่เราเป็นทูตแล้วก็เป็นนักท่องฝันเนี่ยเอาคะแนนที่เรามีทั้งหมดมารวมเลยนะครับผม ส่วนวิธีการนับแต้มนะครับก็คืออย่างที่ได้บอกไปครับ Fairy นะครับต้องทำยังไงก็ได้ครับผมให้นักท่องฝันเนี่ย ทายคำความฝันที่อยู่ตรงเนี้ยให้ถูก ส่วน Boogeyman นะครับก็คือ ใบ้ยังไงก็ได้ครับให้นักท่องฝันเนี่ย เอ่อทายผิดส่วน Sandman ก็คือพอดีพอดีนะครับซึ่ง Sandman เนี่ยคะแนนจะวิธีการดูคะแนนเนี่ยดูยังไง ก็คือถ้าสมมุติว่าใบที่ถูกและใบที่ผิดนะครับมีจำนวนเท่ากันนะครับสมมุติว่าเป็นแบบนี้ อ่ะสมมุติว่าเป็น สามใบเท่ากันนะครับผม Sandman จะได้เป็นสามบวกกับอีกสองนะครับเป็นคะแนนพิเศษ ก็จะได้เป็นห้าคะแนนนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้นะครับผมมีถูกสองอันมีผิดสามอันถ้าห่างกันแค่หนึ่งใบนะครับให้ดูว่าใบไหนมากที่สุด Sandman จะได้คะแนนจากฝั่งนั้นนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ ทายผิดสี่อันทายถูกสองอันนะครับให้ดูว่าอันไหนที่น้อยกว่าครับ ก็คือ Sandman จะได้คะแนนจากฝั่งนั้นไป
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสอนวิธีเล่นเกมนักท่องฝันนะครับผม อยากจะฝากแอบเอออยากจะบอกทริคเล็กๆก่อนนะครับผมก็คือ ในตอนที่ใบ้กันเนี่ย เออตัวละครที่เป็นทูตทั้งสามตัวพยายามใบ้ให้มันแบบว่า ให้นักท่องฝันนะครับจับไม่ได้ว่าใครเป็นตัวละครไหนนะครับไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราใบ้ในแบบที่คนนึงใบ้ให้ถูกเลยคนนึงใบ้ให้ผิดก็คือใบ้ฉีกเลยครับ มันจะทำให้นักท่องฝันในบางทีอาจจะไม่ฟังเราแหละเพราะรู้ว่าเรา ไม่ใช่คนที่อยากให้เขาทายถูกนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเกมนี้ครับสามารถมาลองเล่นที่ร้าน Box and Brew ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอฝากทิ้งลิงก์ไว้ให้สักสองลิงก์นะครับเดี๋ยวจะเป็นลิงก์ Shopee นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกมนะครับสามารถมาสั่งซื้อได้แล้วก็ลิงก์ Facebook นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดส่วนลดหรือว่าอยากติดตามข่าวสารเนี่ยก็สามารถมาติดตามได้ที่ Facebook ของทางร้าน Box and Brew นะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ